สวัสดีครับผม พบกับสายล่าคือเก่าครับผม นี่ใส่กล้องเรียบร้อยแล้วครับ แต่ก็ยังยิงไม่ได้นะครับ <laughs> ดูครับ รางมันต่ำไปนะครับผมตัวนี้ ต้องสั่งใหม่ครับสั่งรางเสริมมา อุปสรรคเยอะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ รอบแรก ขากล้องครับ ขาเดิมมัน 11 มิลครับผมแต่รางมันจับ 20 มิล ซื้อมารอบแรก กล้องใส่ไม่ได้ไม่เป็นไรครับก็เลยสั่งใหม่ สั่งขาไปใหม่ครับผม อุปสรรครอบแรกครับสั่งขาจับกล้องได้เป็น ขาจับไฟฉายครับนี่ โอ้เซ็งเลยครับ ดูครับแต่ไม่เป็นไรครับผมเอาไว้ใส่ไฟฉายจับนี่ เอาไว้ส่องยิงหนูครับผมหน้าหนาว รอบที่สอง สั่งใหม่ สั่งขาตัวนี้มาครับ ตัวนี้ก็รอ 3-5 วัน ผ่านไป สั่งมารอบ2เป็นขาสั้นอีกครับนี่ ได้ตรงสเปคนะครับ เป็นขาจับ 20 มิลตรงทุกอย่างเป๊ะ พอใส่ปุ๊บเล็งไม่ได้ครับผมมันต่ำเกินนะครับ ตัวนี้ สายตาเรา ลงไม่พอนะครับผมดูใส่โม่ก็สูงแล้วครับ เล็งไม่ได้ครับ ตัวนี้ก็รอ 3-5 วัน นี้ก็สั่งไปใหม่อีกครับตอนนี้ สั่งขาจับเสริมครับให้มันยกตัวกล้องสูงไปอีกนะครับ ตอนสั่งไอ้ตัวนี้ไม่ได้ดูครับมันเป็นขาต่ำ สั่งมา โอ้ตอนใส่เสร็จโอ้สวยเลย สรุปแล้วยิงไม่ได้ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เทสอะไรเลยนะครับผม เพราะว่ามันเล็งไม่ได้ใส่ให้สวยๆเฉยๆ นี่ก็รออีก 3-5 วันนะครับกว่าขาจับจะมาอีกโอ้โหตัวนี้ อุปสรรคเยอะเหลือเกินครับผม Snow Peak M40 ครับ เราติดตามรับชมครับผม มันจะแม่นแค่ไหน อยากจะรีวิวแล้วเหมือนกันนะครับผมแต่มันยิงไม่ได้นะครับสโคปก็ใส่ไม่ได้ครับติดนะครับผม มันต่ำ <laughs> โอ้เสียงเลยพี่น้อง โอเคครับผม